สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอหลักสูตรการสอนงานด้วยเรื่องเล่าดีๆครับ Coaching by Storytelling ครับ การเล่าเรื่องดีๆ Storytelling เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถใช้ประกอบการโค้ชได้ครับ เพราะการเล่าเรื่องก็จะทำให้ผู้รับฟังนั้นเกิดแนวคิด เกิดมุมมอง หรือปรับเปลี่ยนบางอย่างได้ด้วยตัวเขาเองครับหากผสมผสานกับกระบวนการโค้ชด้วย ก็จะทำให้การสอนงานด้วยการเล่าเรื่องนั้นเป็นการสอนงานในเชิงของเขาเรียกว่าทำให้ผู้เรียนจินตนาการภาพและเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นตัวของผู้เรียนเองได้ครับ งั้นผู้เรียนก็จะได้รับการเรียนรู้โดยหลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการให้ความเข้าใจความเหมือนและความต่างของการสอนงานแบบต่างๆในเบื้องต้นครับ เช่น Teaching เป็นการมุ่งเน้นให้ความรู้ Training เป็นการมุ่งเน้นให้วิธีการ Coaching เป็นการปรับเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ Consulting เป็นการช่วยไกด์หรือแนะนำวิธีแก้ปัญหาและเป็นทางเลือกให้กับทีมงานครับ พอผู้เรียนเกิดความเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะเริ่มเข้าใจว่าแล้วการโค้ชงานเป็นอย่างไรพอเกิดความเข้าใจการโค้ชงาน mindset ของผู้เรียนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็จะสามารถผสมผสานการโค้ชในสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ เรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติมนุษย์เป็นประเด็นสำคัญของหลักสูตรนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะเรากำลังโค้ชคนที่เป็นคนที่มีคุณลักษณะของความเป็นมนุษย์อย่างไร ตรงอย่างไรนี้คือหมายความว่าโค้ชจะไม่ได้มองเรื่องของตำแหน่งนะครับ แต่โค้ชจะมองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีความพร้อม คนคนหนึ่งที่ต้องการอะไรบางอย่าง คนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเชิงลบ งั้นโค้ชเกิดความเข้าใจตัวนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการโค้ชได้ง่ายขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการโค้ชด้วยเรื่องเล่าครับ ก็จะทำให้เห็นภาพของ Storytelling กับ Story Coaching ครับ ต่างกันอยู่นิดเดียวครับ ตรง Storytelling นั้นเป็นเรื่องของการบอกเล่า โดยเป็นเรื่องเล่าของผู้เล่า และพยายามจูงใจให้ผู้ฟังคิดตามผู้เล่าครับ แต่พอเป็น Story Coaching ก็ยังเป็นเรื่องเล่าของผู้เล่านี่แหละครับ ผู้เล่าเล่าเรื่องเพียงแต่ว่าใส่กระบวนการโค้ชเข้าไป ทำให้เรื่องเล่านั้น ผู้รับฟังอาจจะไม่ได้คิดเหมือนที่ผู้เล่าต้องการให้คิดครับ แต่จะคิดแบบต่อยอด คิดแบบแตกต่าง และเชื่อมโยงไปที่เรื่องของเขาครับ งั้นการโค้ชด้วย Storytelling ก็จะต่างกับการเล่าเรื่องปกติอยู่นิดหนึ่งครับ การเล่าเรื่องปกติเป็นการที่เราเล่าเพื่อให้เขาคิดเหมือนเรา แต่การใช้ Coaching by Storytelling นั้นเป็นการเล่าเรื่องแล้วทำให้เขาเอาเรื่องนั้นไปคิดด้วยตัวเขาเองต่อไปครับ งั้นก็จะทำให้เห็นความเข้าใจว่า Storytelling หลักการเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนสร้างเรื่องราวขึ้นมา และจริงๆผู้เรียนก็จะมีเรื่องเล่าอยู่เยอะครับ มาสร้าง format ของการเล่าเรื่องก่อนเป็น Storytelling เสร็จแล้วก็จะให้เห็นภาพว่าแล้วกรณีเป็น Story Coaching ต่างกันอยู่นิดเดียวครับ ในจังหวะของการเล่า มีการทิ้งช่วงของการใช้คำถามระหว่างการเล่า และก็มีการเริ่มต้นคำถามอย่างไร จบท้ายคำถามอย่างไร ผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจที่จะเอาเรื่องเล่านั้นไปประกอบการสอนงานได้ง่ายขึ้นครับ จะเป็น Storytelling ก็ได้ และหรือจะเป็น Story Coaching ก็ได้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้เรียนอีกทีหนึ่งครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ผู้เรียนได้ฝึกการเล่าเรื่องในคลาส เล่าเรื่องซึ่งกันและกัน เล่าเรื่องในกลุ่ม และหรือเล่าเรื่องหน้าคลาส สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอหลักสูตรการสอนงานด้วยเรื่องเล่าดีๆครับ Coaching by Storytelling ครับ การเล่าเรื่องดีๆ Storytelling เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถใช้ประกอบการโค้ชได้ครับ เพราะการเล่าเรื่องก็จะทำให้ผู้รับฟังนั้นเกิดแนวคิด เกิดมุมมอง หรือปรับเปลี่ยนบางอย่างได้ด้วยตัวเขาเองครับ หากผสมผสานกับกระบวนการโค้ชด้วย ก็จะทำให้การสอนงานด้วยการเล่าเรื่องนั้นเป็นการสอนงานในเชิงของเขาเรียกว่าทำให้ผู้เรียนจินตนาการภาพและเชื่อมโยงกับสิ่งที่เป็นตัวของผู้เรียนเองได้ครับ งั้นผู้เรียนก็จะได้รับการเรียนรู้โดยหลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการให้ความเข้าใจความเหมือนและความต่างของการสอนงานแบบต่างๆ ในเบื้องต้นครับ เช่น Teaching เป็นการมุ่งเน้นให้ความรู้ Training เป็นการมุ่งเน้นให้วิธีการ Coaching เป็นการปรับเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ Consulting เป็นการช่วยไกด์หรือแนะนำวิธีแก้ปัญหาและเป็นทางเลือกให้กับทีมงานครับ พอผู้เรียนเกิดความเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะเริ่มเข้าใจว่าแล้วการโค้ชงานเป็นอย่างไร พอเกิดความเข้าใจการโค้ชงาน mindset ของผู้เรียนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็จะสามารถผสมผสานการโค้ชในสถานการณ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นครับ เรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติมนุษย์เป็นประเด็นสำคัญของหลักสูตรนี้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะเรากำลังโค้ชคนที่ เป็นคนที่มีคุณลักษณะของความเป็นมนุษย์อย่างไร ตรงอย่างไรนี้คือหมายความว่าโค้ชจะไม่ได้มองเรื่องของตำแหน่งนะครับ แต่โค้ชจะมองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่มีความพร้อม คนคนหนึ่งที่ต้องการอะไรบางอย่าง คนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกเชิงลบ งั้นโค้ชเกิดความเข้าใจตัวนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการโค้ชได้ง่ายขึ้นครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการโค้ชด้วยเรื่องเล่าครับ ก็จะทำให้เห็นภาพของ Storytelling กับ Story Coaching ครับ ต่างกันอยู่นิดเดียวครับ ตรง Storytelling นั้นเป็นเรื่องของการบอก